สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็นะครับผมมาทำเสื้อ CNC ให้ลูกค้าหน่อยครับผมตัวนี้ก็เป็นเสื้อ CNC นะครับผม เป็นอลูมิเนียมนะครับน่าจะเกรดหกศูนย์หกหนึ่งนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเสื้อสูบเนี่ยจะเกรดอะไรก็ได้ครับ ใช้หน้าสัมผัสแค่หัวท้ายแค่นั้นเองนะครับ ตรงหน้าแปลนมันนะครับผมแล้วก็ ต้องยัดปอกตีปอกที่ใช้งานจริงๆคือปอกสูบลูกสูบนะครับผม ตัวนี้ก็ตัวที่สามที่สี่แล้วครับที่ลูกค้ามาทำนะครับผม ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับเอามาทิ้งวันนี้พรุ่งนี้มาเอาครับผม จริงๆถ้าเกิดไม่รีบมากก็ มาสักเช้าครับเที่ยงเที่ยงก็ได้กลับแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เสื้อฝารถอะไรครับ ได้ได้ครับ สามพันห้าครับเสื้อฝา สาม สามพันห้า ย้ายวาล์วหลอดตรงตีปอกลูก แอล เอช เค แล้วแต่เราดิสิบห้าสิบหกสิบสามสิบห้าสิบหกมีหมดทุกขนาด ใช่ครับ ได้ครับ ทักเข้าเพจดีกว่าครับ ทักเข้าเพจ ครับสวัสดีครับ ตัวนี้ก็นะครับ ลูกค้าสั่งมาเก้าหก มาร้อยสิบกว่าตอนนี้ได้เก้าเจ็ดแล้วนะ เก้าเจ็ดแล้วแต่ว่าลูกลูกค้าลูกหกเจ็ดสลักสิบห้านะครับลูกสูบที่ร้านมีทุกขนาดนะครับผมตอนนี้ปอกมาเล็กมากครับต้องขยายล้วงรูในอีก นะครับผมก็ปอกแข็งนะครับดันโลมีทุกขนาดนะครับผม อ่าปอกสูบมีทุกขนาดสามารถสั่งไปตีเองได้หรือว่าจะส่งมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่นานนะครับตีปอกปาดหลบ นี่ก็รูในเล็กครับ ขยายเยอะเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ แข็งมากไม่ดีระบายความร้อนไม่ดีครับ เอาพอประมาณพอนะครับก็เหนียวอ่ะไม่แข็งหรอกแต่ว่ามันเหนียวดูดิออกมาเป็นเส้นๆเลยเห็นไหม เห็นไหม เป็นเส้นเลย ส่งมาทำได้ครับเสื้อสูบที่ร้านก็มีลูกสูบปลอกสูบวาล์ว มีหมดทุกขนาดนะครับผมสั่งได้เลยได้ดั่งใจเลยนะครับ นอกจากจะเป็นโรงกลึงแล้วนะครับยังขายอะไหล่มอไซค์ด้วยนะครับผมว่างๆก็แวะเข้ามาดูได้ครับเพราะอะไหล่เครื่องเยอะครับ เป็นของใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสอง หน้าร้านก็รับทำเครื่องทำรถด้วยครับจัดสภาพด้วยครับ แต่ส่วนมากจะมาแต่งเครื่องกันนะครับผม ไล่ข้าง ลงแคมจูนกล่องจูนไดโน่พวกนี้ครับ แต่อะไหล่นี่คือเราทำประจำอยู่แล้วไง นะครับอะไหล่นี่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ออกทริปทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ เจอจังหวัดไหนก็ทักทายกันได้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามาเอาเย็นนี้เลยนะครับผมเอาไปใส่มีโอนะมีโอ แต่ว่าเป็นเสื้อร้อยยี่สิบห้านะครับผมอ่างงไหมเอาเสื้อร้อยยี่สิบห้าใส่มีโอนะครับลูกค้าเอาแข้งมาแปลงหัวแล้วนะครับ แปลงหัวมีโอเป็นร้อยยี่สิบห้าผมก็รับนะพวกมีโอเวฟร้อยร้อยสิบไอสมาร์ทนะครับใส่หัวร้อยยี่สิบห้าสี่วาล์ว นะครับพวกรถ เล็กๆอ่ะ นะครับแปลงใส่เสื้อฝาสี่วาล์วเลยนะครับ ประกอบง่ายทำง่ายบิดยกบิดยกเลยนะครับ อันนี้ก็ ทำ ช่างเจ้าเดี๋ยวนี้ก็ทำไปหลายตัวแล้วนะครับ ทางถนัดเขาเลย <laughs> นะครับ เอาอะไรมาทำที่เดียวจบครบนะครับผมไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะครับ สั่งได้เอาเสื้อปอกขนาดเท่านี้ ยาวเท่านี้เสื้อยาวเท่านี้ปอกยาวเท่านี้รถมีประเก็นไม่มีประเก็นนะครับใช้ลูกอะไร จัดให้ตามสั่งหมดแล้วครับ อันนี้ก็ เอามาทิ้งไว้เมื่อวานวันนี้ก็เสร็จเลยนะครับ ได้คิวนะครับเมื่อวานทำข้อเหวี่ยงหลายตัวครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วครับขนาดเดี๋ยวเราไปคว้านเก็บอีกทีหนึ่งนะครับผม